เราไม่จำเป็นต้องรอพร้อมก่อนถึงจะเริ่มเทรดนะครับ หลายคนเนี่ยนะครับรอพร้อมนะครับ แล้วไม่นิยามคำว่าพร้อมของตัวเองว่ามันคืออะไร คือไม่ใช่แค่เรื่องการเทรดเนาะ ชีวิตในการสร้างชีวิตเหมือนกัน บางคนบอกอยากทำธุรกิจรอพร้อม อยากเป็น content creator รอพร้อมก่อน แล้วไม่ได้กำหนดว่าคำว่าพร้อมคืออะไร พอเราไม่ได้กำหนดว่าคำว่าพร้อมของเราคืออะไรครับ เราก็จะใช้คำว่ารอพร้อมก่อน ตอนนี้ยุ่ง ตอนนี้ไม่ว่าง เป็นข้อแก้ตัวที่ทำให้เราเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ยกตัวอย่างนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องการเทรดนะครับ เอ่อ ยกตัวอย่างนี้ให้คุณเห็นภาพ มีน้องคนหนึ่งนะครับมาปรึกษาผมว่าเอออยากเป็น content creator นะครับ คือผมก็เป็น content creator ในช่องทาง ไอ จี ของผมอยู่นะครับ เอออยากเป็น content creator นะครับ ทำยังไงดีนะครับ ผมก็บอกว่าน้องถ่ายคลิปเลย น้องมีกล้องเนี่ยน้องเริ่มถ่ายเลย น้องมีมือถือน้องทำเลย ผิดถูกช่างมัน แต่น้องคนนี้เถียงผมกลับมาว่า พี่ผมยังไม่พร้อม ผมขอซื้อกล้องแบบพี่ก่อนได้ไหม ผมขอซื้อไมค์ชัดๆก่อนได้ไหม เดี๋ยวผมเก็บเงินซื้อกล้อง ผมเก็บเงินซื้อไมค์ก่อน ผมพร้อม แล้วเดี๋ยวผมเริ่ม คุณเชื่อไหม ถ้าเกิดวันที่เขากล้องพร้อมไมค์พร้อมมาถึง เขาคนนี้น้องคนนี้ก็จะมีข้ออ้างอีก เดี๋ยวผมขอไปเรียนคอร์สถ่ายรูปก่อนนะพี่ ผมขอไปเรียนคอร์สสอนเขียนคอนเทนต์ก่อนนะพี่ เดี๋ยวผมค่อยเริ่มทำคอนเทนต์ เห็นไหม เขาจะมีข้ออ้างไปเรื่อยว่า เนี่ยรอพร้อมรอพร้อมรอพร้อม แล้วตั้งเงื่อนไขการรอพร้อมแบบแปลกๆ ทำไมไม่ตั้งมาทีเดียวเลยว่าเราจะเริ่มเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้าง ถูกไหม ถ้าเกิดเขาตั้งเงื่อนไขที่ถูกต้องการเป็น content creator ในการเริ่มพร้อมคืออะไร มีมือถือ แค่นั้นพร้อมทำได้เลยใช่ไหมครับ การเทรดก็เหมือนกันนะครับ ผมกลับมาเรื่องการเทรด วันนี้หลายคนรอพร้อมนะครับ รอพร้อมคืออะไร รอความรู้แน่นๆก่อนค่อยเริ่มเทรด ซึ่งไม่ผิด แต่ผมอยากจะบอกคุณว่าวันนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่าบัญชี demo หรือบัญชีทดลอง คือคุณไม่ต้องเสียเงินจริงมันเป็นเงินทดลองเงินปลอมอะครับ บัญชีเงินปลอม คุณก็สามารถเปิดพอร์ตไม่เสียตังค์สักบาท ได้เงินปลอมมา คุณก็ไม่เสียอะไร คุณเอาเงินปลอมไปลองเทรด คุณได้ความรู้ฟรีๆที่ผมสอนฟรีในช่องของผมนะ เป็นคลิปเลยนะครับ เป็นคอร์สฟรี คลิปฟรี เกือบพันกว่าคลิปแล้วอะ คลิปฟรีที่ผมสอนเนี่ย เทคนิคที่ผมสอนฟรีๆเนี่ย คุณก็ไปเรียนแล้วก็เอาบัญชีปลอมของคุณเนี่ยไปลองเทรดดู เอาเงิน demo เนี่ยไปลองเทรดดู คุณก็ไม่เสียอะไร คุณก็สามารถเริ่มเทรดได้แล้ว เห็นไหมครับ ฉะนั้นบางครั้งมันอาจจะเป็นข้อแก้ตัวของคุณจริงๆก็ได้ เป็น เป็น คือใจจริงของคุณอะยังไม่อยากรวย แต่คุณเห็นคนอื่นทำ ฉะนั้นผมมองว่าวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยกลับไปคุยกับตัวเองก่อนนะครับ ไปคุยกับตัวเองก่อนว่า เราอะอยากมีชีวิตแบบไหน อยากมีไลฟ์สไตล์แบบไหน เราต้องการอะไรในชีวิตนะครับ แล้วเราค่อยมาถามว่าเออการเทรดมันตอบโจทย์ไหมนะครับ โอเคไหมนะครับอยากได้เงินอยากได้อิสรภาพอยากได้เวลาการเทรดตอบโจทย์ไหม เออหรือบางคนอยากได้หน้าตา การเทรดอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะเออบางคนอยากได้ชื่อเสียงอยากได้เกียรติยศการเทรดก็อาจจะไม่ได้ให้ด้านนั้น นะครับคุณอาจจะต้องไปเป็นลงสมัครสสเลือกตั้งเป็นผู้ว่า ไปเป็น ซี อี โอ ใช่ไหมครับมีคนนับหน้าถือตานะครับมีคนไหว้คุณตลอดทางในบริษัทเออก็ต้องเป็น ซี อี โอ อยากได้ชื่อเสียงไง ถูกไหมครับแต่ถ้าการเทรดมันไม่ให้การเทรดคุณก็อยู่บ้านอย่างเงี้ยเหมือนผมอยู่บ้านสบายๆอะไรเงี้ยเออแต่ให้ชีวิตที่อิสระใช่ไหมครับแต่ก็ไม่มีอันไหนผิดไม่มีอันไหนถูก ซี อี โอ ก็ได้เงินเยอะเหมือนกันได้ชื่อเสียงเหมือนกันถูกไหมเออมันก็แล้วแต่นะครับแต่คุณต้องคุยกับชีวิตตัวเองให้เคลียร์ก่อนว่าคุณเนี่ยต้องการอะไรในชีวิต ปีใหม่แล้วนะครับเขียนหนึ่งร้อยความฝันกันด้วยว่าชีวิตนี้หนึ่งร้อยข้อคุณต้องการอะไรจริงๆแล้วจะทำให้ชีวิตคุณก้าวหน้าไวขึ้นนะครับ